อ่าพี่วันกับกับแอมเนี่ยรู้จักกันมานานหรือยังอะครับ
อืมอ่ารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยค่ะมัธยมตั้งแต่มหนึ่งเลยค่ะ
ครับพพฤติกรรมแอมสมัยเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
แอม แอมเขาจะเป็นคนแบบ หัวร้อนหน่อยเป็นคนอารมณ์เสียง่ายๆแล้วก็เป็นคนเหมือน พูดอะไรไม่ค่อยคิดเขาจะเป็นแนวแบบ ชอบชอบหงุดหงิดค่ะแต่ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
ครับ มีไปทำร้ายร่างกายอะไรใครบ้างไหมครับ
ตอนตอนเรียนเหรอคะ
ใช่ครับ
อืมส่วนตัวไม่ไม่เคยโดนนะคะแต่แอมเขาจะมีนิสัยห้าวๆชอบอยู่กับพวกกลุ่มผู้ชายมากกว่าค่ะ
ครับ
เขาจะแบบห้าวๆลุยๆตอนนั้นเขาจะแบบ อยู่กับแก๊งพวกชายผู้ชายซะส่วนใหญ่ค่ะ
อืมมีมีเขามีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองตั้งแต่สมัยเด็กเลยไหมครับ
อ่า ตอนตอนที่เรียนมัธยมค่ะก็เคยมีเหมือนประมาณว่าเขาก็เคยแบบ อ่าโกงเงินเพื่อนในห้องเหมือนกันเหมือนว่าเราเล่นเป็นเป็นแชร์เงินอะไรกันสักอย่างเนี่ยแหละค่ะในเพื่อนในกลุ่มแต่ทางตัวของอ่าพี่วานไม่ได้เล่นด้วยแต่ก็เป็นเพื่อนสนิทด้วยกันในกลุ่มนี้เลยค่ะที่ว่าเขาก็เล่นด้วยเล่นแชร์ด้วยกันแต่ว่าไม่ได้เงินแอมเขาก็โกงไปเหมือนกันตั้งแต่ตอนเรียนแล้วเหมือนกัน
ครับ
อืมตอนนั้นอยู่อยู่อยู่ชั้นไหนครับ
อ่าอยู่กับแอมมาถึงมห้าเลยค่ะอ่าแล้วส่วน อ่าส่วนพี่วันเนี่ยออกไปตอนมหกค่ะไม่ได้เรียนต่อ
อืม
ใช่
ตอนตอนที่ตอนที่แอมโกงเงินเพื่อนในห้องอะครับตอนนั้นอยู่อยู่อยู่มอะไรเอ่ย
อ่าน่าจะเป็นช่วงประมาณมหกค่ะ
อืม
ประมาณมหก
สสมัย
พอดีว่าพี่วันเป็น
ครับสมัยเรียนแอมเขามีเพื่อนเยอะไหมครับ
มีเพื่อนเยอะไหมเขาเขาเพื่อนเขาก็ จะเป็นส่วนมากจะเป็นเพื่อนต่างห้องเยอะด้วยเขาจะคบกับคนที่แบบอ่าประมาณเด็กเกๆหน่อยอะค่ะประมาณ
ครับ
เกๆหน่อย เพื่อนในห้องจะไม่ค่อยแบบ อ่าสูงสิงเขาจะไปสูงสิงกับพวกผู้ชายแล้วก็ เพื่อนในห้องผู้หญิงไม่กี่คน
ครับ
ที่สนิทกับเขา
ตอนที่พี่พี่วันอ่ะทราบข่าวแอมอะครับ ตอนนั้นรู้สึกตกใจไหมครับ
ค่ะ อ่าตกใจตกใจมากค่ะเพราะว่า หมายอ่าเพราะหนึ่งในนั้นคือเพื่อนเราที่เสียเหมือนกันค่ะเป็นเป็นหนึ่งในนั้นเลยค่ะเพื่อนเรา
อ๋อ
เพื่อนเพื่อนพี่วันคือใครครับที่เสียชีวิต
คือคือคุณสุรัตน์ค่ะคุณบีเป็นเพื่อนสนิทกันเลยเขาก็สนิททั้งกับพี่วันกับแอมเลยค่ะสนิทกันก็เรียนมาด้วยกันเหมือนกัน
อ๋อ
เป็นเป็นเป็นเคสของคุณสุรัตน์นะคะ
อืม ครับ
ของคนชื่อบี
ตอนนั้นพี่พี่วันได้ไปร่วมงานศพคุณบีไหมครับ
อ่ายอมรับตอนนั้นไม่ได้ไปเพราะว่าติดโควิดค่ะช่วงนั้นบอกใครไม่ได้ก็เลยต้องแกะบอกว่าไปไม่ได้เพราะว่าเราไม่อยากเห็นแก่ตัวในการที่จะไปร่วมงานโดยที่เราเป็นโควิดซึ่งตอนนั้นมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากๆก็เลยอ้างว่าติดธุระแต่ก็แอบไป แอบไปตอนที่หลังค่ะแต่ไม่ได้เข้าไปร่วมไม่ได้เข้าไปในงาน
ครับ ครับ
อ่าเสียใจอยู่เหมือนกัน
อืมตอนนั้นพอจะทราบสาเหตุการตายของคุณบีไหมครับว่ามันเกิดจากอะไร
ตอนนั้นน่ะพูดได้ง่ายเลยว่าพี่วันน่ะติดใจมากๆเพราะว่าพี่วันน่ะสนิทกับบีเยอะสนิทมากๆแต่ช่วงหลังๆเนี่ยอ่าไม่ค่อยได้เจอกันเพราะเรื่องโควิดค่ะช่วงประมาณโควิดอ่าตอนที่เป็นโควิดช่วงแรกๆเลยอ่ะก่อนบีตายได้ประมาณไม่ไม่ถึงไม่ถึงสองอาทิตย์นะคะบียังมาหาพี่วันที่บ้านอยู่เลยยังสวัสดีคุณแม่ยังคุยกันปกติแต่บีเขาเหมือนมีทีท่าทางแบบเหมือนเหมือนมีเรื่องเครียดๆเหมือนกันแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรให้ฟังแต่แต่แต่คุณแม่ของพี่วันยังเออยังยังพูดเลยว่าทำไมวันนี้บีเครียดๆกันเหมือนกันนั่นแหละเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกันค่ะแล้วก็มาได้ทราบข่าวว่าบีเสียค่ะ
พี่วันทราบไหมครับว่าคุณคุณแอมเนี่ยเขามีอาการป่วยทางจิตนี่เคยเคยมีข้อมูลตรงนี้ไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะแต่ว่าเมื่อปีสองปีก่อนไม่แน่ใจค่ะเคยเจอกับเขาที่ตลาดท่าเรือแถวแถวบ้านนี่แหละค่ะอ่าเขาเจอพี่วันอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนเขาก็ตะโกนมาตะโกนเรียกเนี่ยค่ะเหมือนว่าจำเขาได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่เขาเรียกเราแบบเหยียดๆหน่อยเราก็เลยไม่ค่อยอยากสนใจ
อืมเขาเหยียดเรายังไงครับ
เขาเรียกแบบใช้คำเดิมเรียกเรียกอีตุ๊ดอีกระเทยอะไรแบบนี้เป็นเป็นศัพท์ที่เขาใช้เรียกเรามาตั้งแต่สมัยสมัยเรียนซึ่งเราเราไม่โอเคอ่ะเราก็เลยทำเป็นเหมือนไม่ค่อยสนใจนะใช่
อ๋อ
แสดงว่าเขาก็มีพฤติกรรมที่ที่ไม่ค่อยโอเคกับเพื่อนในในสมัยเรียนห้องเดียวกันถูก
ต้องใช่ไหมคะ
เขาเป็นคนใช่ใช่ใช่เขาเป็นอย่างนี้
อืม
เมื่อเมื่อตอนก็พอรู้ว่าบีเสียปุ๊บก็ทุกคนก็สืบเพื่อนๆทุกคนสืบว่าบีไปกับใครเราก็สืบกันจะรู้ว่าอ๋อไปกับแอมนะแต่ว่าทุกคนพยายามช่วยช่วยกันโทรหาแต่นางนางไม่รับสายแล้วก็เออพี่โทรไปแล้วเขารับสายพอดี
อื
ใช่
ม
ก็เลยสอบถามสอบถามไปว่าว่าเป็นไปยังไงกันทำไมบีถึงได้ตายไปกับไปทำอะไรกันมาบ้าง
อืม
พี่พี่วัน
แหละ
เจอ
พี่วันเจอคุณแอมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่แล้วได้คุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะครับ
คุยครั้งสุดท้ายก็คือวันที่บีเสียรู้ค่ะว่าบีเสียเลยค่ะวันวันที่หกเลย
อืม
โทรคุยตอนกลางคืนค่ะโทรอ่าได้ได้คุยกันตอนกลางคืนตอนโทรหา
แล้ว
ใช่
พี่วันทราบไหมว่าเขาเขาคบกับอ่าท่านรองผู้กำกับ
ไม่พอพอทราบพอทราบจากเพื่อนๆค่ะแต่ว่าอืมไม่ไม่ทราบรายละเอียดลึกกว่านั้น
อืม
แค่แค่ทราบว่าคบกับอ่าท่านรองอยู่แล้วก็มีลูกด้วยกันแค่นั้น
อืมแต่แต่กับคุณแด้ที่อยู่อีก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 คนนึงนี่คือก็รู้รู้ไหม
อันอันนี้ไม่ทราบเลยค่ะกับแดก็ทราบในข่าวเหมือนกัน
สุดสุดท้ายแล้วพี่วันอยากจะฝากอะไรถึงแอมไหมครับ
อืมอยากให้เขาออกมาพูดความจริงค่ะอยากให้เขาพูดความจริงเพราะว่ายังไงก็ความจริงอะเนาะอยากให้เขาพูดความจริงเพราะว่าพี่เด็กพี่ก็เสียเพื่อนสนิทไปคนหนึ่งพี่ก็สะเทือนใจมากพอแล้วแล้วคนที่ทำเพื่อนพี่ก็คือเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งเหมือนกันก็ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้แล้วค่ะ
อืม
โอเค